เลย นี่ค่ะ มันน้อยนะคะ ไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทานค่ะ คอไก่เนาะนี่ค่ะน้ำซุปเขาอลังการมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีแฟงเนาะ ให้มาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ แตงกวา ถ้าเป็นข้าวมันไก่นะคะนี่ข้าวมันไก่ก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระดาษนะคะบางที่บางร้านก็จะเป็นกล่องนะคะก็แล้วแต่เนาะเลย นี่ค่ะ มันน้อยนะคะไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทาน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวก็ขอ ที่ร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะเนาะ ก็ วันนี้ก็ ชวนมาทานข้าวนะคะอันนี้ ซื้อมานะน้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะวันนี้ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1 ตุลานะคะก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะวันนี้ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1 ตุลานะคะก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี ข้าวมันไก่นะคะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า มื้อกลางวันข้าวมันไก่นะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเนาะ วันที่1 ตุลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะมีเลือดมีอะไรเนาะมาค่ะทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆก็มีน้ำจิ้มนะคะนี่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะเจ้านี้เนาะนี่ ข้าวมันไก่นะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นข้าวมันไก่นะคะนี่ข้าวมันไก่ก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระดาษนะคะบางที่บางร้านก็จะเป็นกล่องนะคะก็แล้วแต่เนาะ แตงกวา น้ำจิ้มอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ค่ะ มากเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม แตงกวา นะคะมื้อกลางวันเนาะ น้ำจิ้มเขาข้น ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวก็ขอ ข้าวมันไก่นะคะ ทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า มื้อกลางวันค่ะ สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะ วันนี้ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1 ตุลานะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะ วันนี้ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1 ตุลานะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะเนาะก็ วันนี้ก็ ชวนมาทานข้าวนะคะ อันนี้ ซื้อมานะคะ เป็นข้าวมันไก่นะคะ นี่ข้าวมันไก่ก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระดาษนะคะ บางที่บางร้านก็จะเป็นกล่องนะคะ ก็แล้วแต่เนาะอลังการมากเลยนี่น้ำซุปเขาจะมี เลือดให้นะคะ เลือดไก่เนาะน้ำซุปเลือดไก่ แล้วก็มีเนื้อเป็นแบบเป็นตรงคอนะเลย นี่ค่ะ มันน้อยนะคะ ไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทานอลังการมากเลยนี่น้ำซุปเขาจะมี เลือดให้นะคะ เลือดไก่เนาะน้ำซุปเลือดไก่ แล้วก็มีเนื้อเป็นแบบเป็นตรงคอนะเลย นี่ค่ะ มันน้อยนะคะ ไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทาน แตงกวา ค่ะ คอไก่เนาะนี่ค่ะน้ำซุปเขาอลังการมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีแฟงเนาะ ให้มาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะที่ร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะเนาะก็ วันนี้ก็ ชวนมาทานข้าวนะคะ อันนี้ ซื้อมานะคะข้าวมื้อกลางวันเนาะ น้ำจิ้มเขาข้นข้าวมันไก่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ถ้วยใหญ่เลยนะคะเนี่ยน้ำซุปข้าวมันไก่นะคะซื้อมาห่อเดียวค่ะ ค่ะ คอไก่เนาะนี่ค่ะน้ำซุปเขาอลังการมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีแฟงเนาะ ให้มาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เลย นี่ค่ะ มันน้อยนะคะไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทานดีร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะเนาะก็ วันนี้ก็ ชวนมาทานข้าวนะคะอันนี้ ซื้อมานะถ้วยใหญ่เลยนะคะเนี่ยน้ำซุปข้าวมันไก่นะคะซื้อมาห่อเดียวค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวก็ขอ ค่ะ ได้น้ำซุปมาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะน้ำซุปเขา เนาะก็มีเป็น แบบช่วงตรงคอไก่เนาะนี่ค่ะค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเนาะ วันที่1 ตุลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยนะคะเนาะ วันที่1 ตุลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ น่าทานมากเลยนะคะนี่ค่ะ น่าทานมากค่ะเป็นข้าวมันไก่นะคะนี่ข้าวมันไก่ก็ห่อเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระดาษนะคะบางที่บางร้านก็จะเป็นกล่องนะคะก็แล้วแต่เนาะค่ะ คอไก่เนาะนี่ค่ะน้ำซุปเขาอลังการมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีแฟงเนาะ ให้มาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ มีเลือดมีอะไรเนาะมาค่ะทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็มีน้ำจิ้มนะคะนี่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะเจ้านี้เนาะนี่ สวัสดีทักทายยามเที่ยงค่ะวันนี้ก็วันอังคารเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่1 ตุลานะคะก็วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้น้ำซุปมาเยอะเลยนะคะนี่ค่ะ น้ำซุปเขา เนาะก็มีเป็น แบบช่วงตรงคอไก่เนาะนี่ค่ะ แตงกวา น่าทานมากเลยนะคะนี่ค่ะ น่าทานมากดีร่ำรวยกันทุกทุกคนเลยนะคะเนาะก็ วันนี้ก็ ชวนมาทานข้าวนะคะ อันนี้ ซื้อมานะ นี่ค่ะทานด้วยกันนะคะข้าวมันไก่นะคะวันนี้เนาะ มาทานด้วยกันนะคะ ข้าวมันไก่ น่าทานมากเลยนะคะนี่ค่ะ น่าทานมาก แตงกวา ถ้าเป็นข้าวมันไก่นะคะนี่ข้าวมันไก่ก็จะห่อเป็นแบบนี้นะคะเป็นกระดาษนะคะบางที่บางร้านก็จะเป็นกล่องนะคะก็แล้วแต่เนาะค่ะ นี่ค่ะ มันน้อยนะคะไม่เอาหนังมากเนาะเอาเนื้อนะคะนี่ค่ะ ทานด้วยกันนะคะน่าทาน
อนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ข้าวมันไก่นะคะมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ คอไก่เนาะนี่ค่ะน้ำซุปเขาอลังการมากเลยนะคะ นี่ค่ะก็มีแฟงเนาะ